ความผิดฐานกระทำอนาจารแก่บุคคลอื่นก็น่าสนใจฟังนะ เพราะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมาย และก็อัตราโทษสูงพอๆกับในเรื่องของความผิดฐานกระทำชำเราผู้อื่น สวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาค 2 ความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับเพศกรณีความผิดฐานกระทำอนาจารแก่บุคคลอื่นตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 โดยสังเขปครับขอยกหลักหนึ่งบทบัญญัติมาตรา 278 บัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่า ผู้ใด กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 15 ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรค2ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค1เป็นการกระทำโดยใช้วัตถุหรือ อวัยวะอื่นซึ่งไม่ใช่อวัยวะเพศ ล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักของบุคคลนั้นผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่4ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 80,000 บาทถึง 400,000 บาทวรรค3ชาติการกระทำความผิดตามวรรค2ได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่7ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 140,000 บาทถึง 400,000 บาทวรรค4ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค2ได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้อาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงหรือกระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 300,000 บาทถึง 400,000 บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต ขอยกเป็นหลักที่2วิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับแต่ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับมาตรา278วรรค1นะครับใช้คำว่าผู้ใดกระทำอนาจารนะครับผู้ใดนี่คือผู้กระทำความผิดชิงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ครับส่วนผู้ที่ถูกกระทำอนาจารครับใช้คำว่าบุคคลอายุกว่า15ปีบุคคลนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ครับที่ถูกกระทำนะครับผมทีนี้อายุไม่เกิน15ปีครับก็จะเป็นเด็กที่ถูกกระทำอนาจารนะครับก็ผู้ที่กระทำความผิดจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา279วรรค1นะครับ เด็กจะยอมหรือไม่ยอมก็เป็นความผิดนะครับทีนี้นะครับ วิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับที่ยกมานี้ครับศาลท่านวางหลักเอาไว้ว่าการกระทำอนาจารเนี่ยหมายความว่าการกระทำที่ไม่สมควรทางเพศ ก็เช่นนะครับการกอด การจูบลูบคลำแตะต้องเนื้อตัวร่างกายนะครับที่ไม่สมควรทางเพศนะครับซึ่งต้องทำไปในทางกามารมณ์ หรือประเวณี หรือเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำความผิดนะครับและยังรวมถึงการกระทำให้อับอายขายหน้าในทางเพศด้วยครับมันมี case study ครับที่ยกมากล่าวในคำพิพากษาฎีกานี้นะครับผมก็ไป กอดเอวโจทก์ร่วมเขาโจทก์ร่วมหมายถึงว่าเขา ยื่นคำร้องเป็นโจทก์ร่วมกับเจ้าพนักงานอัยการในคดีอาญานะครับ กอดเอวเขาจับแขน นะครับโน่นนี่นั่นเขานะครับครบองค์ประกอบความผิดโน่นนี่นั่นตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 วรรค 1นะครับก็เป็นความผิดฐานกระทำอนาจารนะครับหรือว่านะครับมันมีเคสนะครับย่องมาทั้งหลังนะครับแล้วก็ไปจูบศีรษะของโจทก์ร่วมเขานะครับ ศาลก็บอกว่าไอ้จูบอย่างนี้นะครับก็เป็นความผิดฐานกระทำอนาจารตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 นะครับ เพราะเขาอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ย่องมาอย่างนั้นนะครับผมและเขาก็มียินยอมด้วยเคสต่างๆที่ยกมาเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมนะครับและในเรื่องของ ติดตั้งกล้องบันทึกภาพใต้กระโปรงเขาครับมันมีคำพิพากษาฎีกาปี 2558 ครับบอกว่าเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารนะครับ ศาลก็ให้ผลว่าการตั้งกล้องดังกล่าวนะครับมันเป็นการ ใช้กำลังประทุษร้ายเพราะว่ามาตรา 1 วงเล็บ 6 เนี่ยใช้กำลังประทุษร้ายมันรวมถึงทำการประทุษร้ายแก่กายหรือจิตใจการกระทำดังกล่าวทำกระทบกระเทือนต่อจิตใจเขานะครับเป็นการกระทำอนาจารแล้วนะครับขออนุญาตกล่าวเพียงแค่นี้ครับมีอะไรก็ปรึกษาทนายหรือผู้